สวัสดีค่ะ อันนี้ใครนี่ พี่เซเว่น พี่อูย่าพร น้องบิ๊ก เรามานากันเรามากินข้าว ข้าวเหนียวไก่ย่างกับเกาเหลา นี่เรามานากันมอเตอร์ไซค์สองคันมากันย่าหลาน นี่ทางเข้านา น้องบิ๊กนิ่งๆครับ มากินข้าวกัน เดี๋ยวเราจะไป นี่มองเห็นเขาชะกันเว้นครับ ยืนใกล้เขาหน่อยได้ไหมอ่ะ เขาไม่รักเรา
เขาไม่รักมึง
อาเซเว่นมองนี่อยู่ตรงเขามุมนี้ โอเค อันนี้คือนาที่เรามากันเนาะ
ค่อยๆลงพี่
โอเคนะครับ กินข้าวกันก่อนเด้อ เดี๋ยวจะไปธุระต่อ
ยัง
ตรงไหนจ๊ะ อ๋อ ข้าวกำลังออกรวง อันนี้ข้าวเรากำลังออกรวงแปลงนี้เด้อ อันนี้ถนนกลาง อันนี้แปลงนี้ แปลงนี้ค่ะ อันนี้มีท่อน้ำด้วย มีปลาไหมพี่
มีปลา
ยูคาเริ่มโตละ อยู่เช่าทำนาแต่มียูคาแจม ดีเหมือนกัน โอเคค่ะ นี่ค่ะ